นี่ครับเอ้ยกำลังเอาขึ้นมาแล้ว โยนปลาขึ้นมาก่อน <laughs> ไม่ดิ้นแล้ว <laughs>
คนสองเล
ปลากำลังเข้าอยู่เหรอ ปลากำลังเข้าอยู่เหรอ เนี่ยพี่ตีนั่งอยู่ตรงนี้นะ
โยนตัว
ฮะ
มันอยู่ใต้น้ำ
สายยิงไปแล้วเหรอ นี่บานสานะครับ แล้ววันนี้มากับ ฟืนศูนย์นะครับ วันนี้มากับฟืนศูนย์ นะครับผม โหสบายเลยนอนเลยดีกว่ามั้ง ระยะไม่ไกลเส้นเดียวก็น่าจะได้อยู่ โน่นนะพี่ตินั่งโน่นนะพี่ติ ซัดไปตัวงั้นนะฮะล่ามไว้ ละ ตัวใหญ่ปะ โอ้พี่ตินี่หมานนะครับ ยิงล่ามไว้ตัวนึงแล้วนี่ได้ยิงใหม่อีกตัวแล้วเนี่ย <laughs> ยิงใหม่อีกตัวตัวนี้ไม่โดนบอกว่ามันบีบปืนมันบีบจังหวะซอกมันแคบไปหน่อย ปลาเข้าบ่อยนะตรงนั้นมันเป็นหัวนะเป็นหัวของ เขาเรียกทางปลานะเป็นทางปลาเข้า
ตัวนี้ก็แข็งยิงเอา
นะ
ที่โดน เฮ้ยมันติด
โอเคเดี๋ยวเรามานั่ง
วิ่งนานด้วยนะ
ลอยนานเลยเหรอ โอ้โหเสียดาย
แต่มันหันหน้ามาหาเรา
ยิงยากใช่ไหม ถ้าหันหลังให้เรายิงง่ายเนาะ เมื่อกี้ หยุดไปทำ ช่องยิงใหม่นะครับ แต่มันก็ยังโล่งไปอีกหน่อยเมื่อกี้มันยิงยากนะ มันปืนมัน ติดนะยิงยากก็เลยไป ทำช่องยิงใหม่นะครับ สวยแล้วครับตอนนี้แต่ว่าต้องไปหาอะไรมาปิดอีกสักหน่อยนะ ปิดข้างบนนะกันปลามันเห็นเรานะครับ แถวนี้กิ่งไม้ <laughs> หายากด้วยครับเดี๋ยวค่อยออกไปเอานะ นั่งสักพักนึงก่อน
อะไร
ไม่รู้พี่ดำๆสายขาด ลูกดอกขาดไปเลย
ไม่ใจ ดวงมันยังไง
นักปลาน้ำกำลังจะลงนะพี่ติกำลังจะลงไปหาปลาแล้วนะลงไปเอาปลา น่าจะตายแล้วก็ป่านนี้ ปลานะครับ พี่ติกำลังเตรียมตัวแล้ว
ลงตรงนู้นมีช่องลงอยู่เลย
นี่ครับพี่ติกำลังมุดลงไปเอาปลานะครับ อยู่ไหนแล้ววะ โอ้นู่นนะมุดเข้าไปใต้หญ้าแล้ว น้ำลึกไหมพี่ติ โหไม่น่าหรอปลามันถึงได้เข้าเพราะน้ำมันลึกนี่เองนะถาม ปลามันถึงได้เข้าเพราะน้ำมันลึกนี่หว่านะ
เออน้ำมันลึกนะ มันวิ่งไปตุ้มตรงนี้ มันเห็นยิงลงล่าง ก็ออกมาจากป่านี้เลย
เออที่กูบอกมึงอ่ะ นู่นนะพี่ติวนอยู่นู่นนะครับ ที่กูบอกมึงอ่ะปลามันเข้าเนี่ยกูเห็นตั้ง 2-3 ครั้งแล้ว รู้เหรอพี่ติ
ผมเจอจะรู้กรอบผม
เฮ้ยพี่ติลองไล่สายดูก่อน
ผมอยู่กลางสายนะ
ลูกดอก เผื่อมันอยู่กลางสายพี่ติ พี่ติบอกเจอลูกดอกนะแต่ไม่เห็นปลา ปลาลากไปนู่นนะไปหลุดเลย พี่ติลองไล่ดูก่อนเผื่อมันอยู่กลางสาย
อยู่
อ๋ออยู่ครับอยู่ไม่หลุดครับอยู่กลางสายฮะลูกดอกทะลุ โอ้เกือบ <laughs> โอ้ตัวแข็งแล้ว <laughs> โอ้ได้ตัวแล้วนะได้ตัวแล้วครับ อยู่ลูกดอกอยู่กลางสายเอ้ยไอปลาอยู่กลางสายครับพี่ตินึกว่าหลุด <laughs> ไม่หลุดนะครับไม่หลุด ไอโดครับไอโด
ดียังไม่ตกอะไรบอก
กำลังมาเนี่ยพี่ติกำลังมา ถ้าเป็นผมต้องลงน้ำแบบนี้จบกันเลยนะครับไม่กล้าลงนะ
เดี๋ยวโต
นี่ครับกำลังเอาขึ้นมาแล้ว นี่ครับเอ้ยกำลังเอาขึ้นมาแล้ว โยนปลาขึ้นมาก่อน <laughs> ไม่ดิ้นแล้ว <laughs> นี่ครับปลาไปดูปลากันนะ หายท้องครับ <laughs> อืดขึ้นอืดแล้วมึงปลา นี่ครับ ตัวก็พอได้ครับกำลังกินนะไม่โตเท่าไหร่นะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องกลับก่อนนะวันนี้แห้วนะครับ พี่ตีได้ปลาตัวเดียว ได้คนเดียว วันนี้แหละแห้วครับแห้วผมกับปลานสาแห้ว โอเคครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม คนสองเลสวัสดีครับ